เอาปากกาไหมครับ ถ้าปากกาปากกาจะติดปากกา ปากกา ปากกาเมจิก อ่าใครอยู่หน้าศูนย์ ใครอยู่ใกล้ๆเอาปากกาเมจิกมาห้าแท่งด่วนด่วน ขอปากกาเมจิกห้าแท่งด่วน
แรงเครื่องสุดท้ายก่อน
โทรดิมีใครอยู่ปะ นี่คุณตาคุณยายได้บุญจักนักเนี่ย เดี๋ยวหายป่วยเลยเห็นไหม เราบริจาคเครื่องช่วยหายใจให้โรงพยาบาลเดี๋ยวหายป่วยเลย อ่า
กามาห้าแท่ง เออเออมาก่อนเลยได้ไม่ต้องรอของ
ได้ไหมมีไหม
กำลังมา
อ่า หืม ครับก็เสร็จพิธีเดี๋ยวเราจะต้องไปทำอะไรนะ ไปถอน ศาลที่อยู่ด้านนู้น เสร็จแล้วพระองค์พระท่านก็จะขึ้นบนหอ พระไตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจิม เครื่องช่วยหายใจเพื่อเอาไปบริจาค ที่โรงพยาบาลสารภีวันนี้นะครับ คุณหมอ ดินแฉะระวังนะครับ
เดี๋ยวยกอัน เดี๋ยวยกไปกับทางแม่ เดี๋ยวเขาจะได้ไปมอบกับทางแม่คุณ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทางแม่ได้ละเรียบร้อยพอละเรียบร้อย เอ่อบูอุปกรณ์พุทธ อันนี้ของเข้านี่ อืม เจ้ากันยกไปแม่ผมเด้อ นะ ไอ้เจ้า เอาหมอพงบาลเนี่ยครับผมที่หมอพงบาลนะ หายใจออกแล้วส่วนส่วน
หายใจอีกเหรอ
ไม่ทำใจ มาได้ เดี๋ยวเราหมอ ช่วยงานแล้วมันเหมือน อันนี้เลยมา
เนี่ยอยากทราบ
ตามนั้น ตอนนี้ อ่านี่มอไซค์ลูก
ขอหันเอาป้ายเอาด้านนอกนะคะ ขอหันเอาป้ายเอาด้านนอกนะเจ้า ไม่ไม่ไม่ด้านนี้ออกกันเด้อ สอดดูนี่เหรอ นี่นี่มันมีอันนี้เงียบอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะปิดลงไป อ่า ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
อ๋อนี่ พี่ชโน สามชุดค่ะ ครบนะนับหนึ่งก่อน นับหนึ่งก่อนครบ
เดี๋ยววันพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าอยู่ตรงโบสถ์นี้เนาะแล้วเอาอยู่ตรงลุ่มกันเนาะถ่ายรูปเนาะ อ่าเชิญครับมาถ่ายรูปครับผมถ่ายที่ลูกยืนได้มาถ่ายรูปกันเนาะ เออเอาไว้นอกไว้นอก
มา
มามาถ่ายรูปด้วยกันครับผมมามามาถ่ายรูปตั้งล่างด้วยกัน
มา มา มาพนักงานมา
อ้วนมา
อ้วนมา
ป้าดวนอ่ะป้าดวนมาดิ เดินไหวป่ะ
คุณนนท์เป็นไรอ่ะ
ฮะ
ไงจ๊ะวันนี้คุณหมอ
ทำบุญอนุโมทนาบุญ
เดือดร้อน
อืม
เดี๋ยวมาเมินนะ
เราเราตัวสูงเราอยู่ข้างหลังนะครับ
กล้องตำบลน่ะ ถ่ายถ่ายก็
คนไปอยู่เลยนะ
ขาดตำบลกำลังงง ให้แหลงถ่ายให้กรรม
พี่ว่านเข้ามานกเข้ามาแล้วพระเอกหนังเนี่ย
ค่ะ เข้ามาค่ะ ได้อยู่เลย
เอิร์ธเข้ามาเอิร์ธเข้ามาแยมถ่ายแล้ว
กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกรูปค่ะหนึ่งสองสาม ขออีกรูปเด้อเสยหนึ่งสองสาม
ขนาด
แน่นอยู่กับเจ้าข้างบนเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
เจ้า
ปรับได้
หมอเดี๋ยวก็เหม็นไม่สบายอ่ะทินเนอร์ ยืนดม โอ้พี่ว่านนี่ได้บุญไปเต็มๆแล้วเนี่ย ฮะ
สาธุ
สาธุครับ
ทุกคนที่ติดตามรับชมอยู่ครับ
ครับมีอยู่สองคนนะ <laughs> เอาตรงลงพรุ่งนี้เหรอ
วันนี้ยุ่ง
อ๋อเมย์ต้องให้เมย์ประสานโรงพยาบาลเมย์ประสานคุณหมอที่โรงพยาบาลขอเป็นพรุ่งนี้ วันนี้ยุ่งมาก อ่าโอเคนะครับก็อนุอนุโมทนาเดี๋ยวไปดูเขาท่านต้องถอนอะไรต้องถอนสารภูมิไหม
ใช่ถอน
อ่ะไปถอน ถอนหรือยัง ปีเอ้ยปีไปเปิดนั่นหลวงพ่อถอน
แล้วผลไม้ที่เราเอามา
ไฟแช็กจุดเทียนไฟแช็กจุดเทียน
เอา ไปนู่นตอน
เขาเขาบอกหน้างานไง เข้าใจหรือยังเข้าใจคอนเซปต์หรือยัง สาธุนะครับขออนุโมทนาบุญในสาธุชน เอฟ ซี คุณหมอนะครับเพื่อนๆใน Facebook ขอให้ได้บุญได้กุศล นะครับที่เราจะร่วมสร้าง นะครับสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ ที่นี่นะครับ เห็นหน้านี่เป็นกู่เก่านะครับอายุนานมาก ที่นี่มีเรื่องเล่าให้ ขนลุกตลอดนะครับ ถ้าใครมาโรคยาจะรู้ว่าที่นี่แหล่งขนลุกนะฮะ เห็นมดดำบอกว่าจะขอมาถ่ายนิดนึง นะครับ ที่นี่ เรื่องมันยาวครับที่นี่เรื่องมันยาว ครับ
ดีใจ สาธุสาธุ
หน้าแป้นเชียร์นะจ๊ะ หน้าแป้นเชียร์นะจ๊ะ
อืม
อืม
หัวก็เซิงเลย
ฮะ ที่สวยสวย นะครับ ตรงนี้เป็นกู่นะฮะ กู่เก่า ของ เจ้าเมืองที่นี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น อิฐเก่าทั้งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ วันนี้เราได้ปลดปล่อย
ให้อัญเชิญ
อัญเชิญและปลดปล่อย
อัญเชิญท่านอยู่ข้างล่าง
อัญเชิญ ท่านอยู่ข้างล่าง เชิญท่านขึ้นมาข้างบน
แต่เพราะว่าท่านถูกฝังอยู่ข้างล่างนานแล้วไง แล้วก็ไม่มีใครบูชาไม่มีใครดูแลไง
เออ
อันนี้เราก็
อืม
มา ดูแลท่าน ทำบุญทำกุศลท่านก็จะได้ให้บุญให้กุศลนะนะ กุฏิเก่า
อืม ท่านต้องเปิดตำรากันเลยวันนี้
อืม เพราะว่านี่มันเป็นที่ของกษัตริย์มันไม่ใช่ที่ของทั่วไป
อืม
มันไม่แค่วิญญงวิญญาณอะไรมันไม่ใช่
อืม
เป็น
เป็นกู่ของพญา
อืม
ชมพูนะฮะที่นี่
ก่อนจะเป็น
กษัตริย์ในสมัยโบราณนะครับ
อืม
ที่นี่จะได้ยินเรื่องเล่าตลอด เราก็เคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ
จะเริ่มสวด
ฟังนะครับ รับศีลรับพรไปด้วยกันนะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ จะเอาองค์นู้นออกทำไงพระ
เดี๋ยวค่อยยกออกค่ะต้องเอารถ
อืม นี่ก็นะครับ ชาวบ้านคนพิการที่วันนี้มารับ นะครับ ยา นะครับ
ครับเดี๋ยวขอตัวกันนะครับ
ขอบคุณครับหนาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 นะครับ วันนี้ก็มีคนพิการมารับนะครับ มารับยานะครับดูแลตัวเอง
เจ๊ไปเดี๋ยวเขาจะไปถ่าย
ฮะ น่ารักเนอะลุงลุงป้าป้าที่เป็น นะครับดูอยู่ในพื้นที่ทั้งนั้นนะครับนั่งรถเข็นกันมายิ้มแย้มแจ่มใส ได้ยาไปได้ตังไป <laughs> น่ารักน่ารัก นะครับ ทุกคนมีความสุข นะครับ แล้วก็เครื่องช่วยหายใจ ที่เราจะบริจาคโรงพยาบาลสารภีห้าเครื่องพรุ่งนี้นะครับ ขอเลขอะไรเนี่ยสี่คนเนี่ย อันนี้ได้แล้วเหรอ ได้เลขแล้วเหรอ
ไม่ได้เลข
อ๋อ
ได้หนึ่งหลังเลยนะครับ
อ๋อเหรอ จริงอ่ะ
อาทิตย์หน้าเสร็จอาทิตย์หน้ามา
อะไรที่พูดถึงอะไร อ๋อเหรอ
ของที่ได้เมื่อกี้เลย
โทรมาเมื่อกี้ค่ะคนที่มาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เลยบอกว่าอาทิตย์หน้าถ้างั้นอาทิตย์หน้าวางมัดจำเลยแล้วกันนะคะ หรือไม่ก็ทีเดียวจบ
อะไรวะ
เป็นลูก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกำลังงง อันนี้พี่ว่านพระเอกของเรายังคงอยู่นะครับถึงแม้กองถ่ายจะหนีกลับไปแล้ว พี่ว่านไปไหนไม่ได้เนื่องจากน้ำหนักขึ้นต้องรอวิ่งก่อน <laughs> พี่ว่านพี่ว่านน้ำหนักขึ้น อันนี้ นี่ก็พี่นกพี่นกก็พิธีกรคนสวยของเรานะครับเป็นน้องสาวพี่ว่าน น้องสาวนะ อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้มากับคุณแหม่มค่ะ
อ๋อ
น้องมิว
น้องมิวน้องมิวทำอะไรลูก
อยู่แบงก์กรุงเทพ
แบงก์กรุงเทพ
ราคามีโชค
อ๋อโอเค
ดูแลเรื่อง
มาหาประกันนะบ่ลูก อ่าไปแล้วนะ ไปแล้ว <laughs> ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยอยากเข้าแบงค์เลย
มาเป็นเพื่อน
<laughs> เป็นเพื่อน
เดี๋ยวน้องมาช่วยงาน
อ๋ออยู่มีโชคก็อยู่กสิกรป่ะ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพ
ปล่อยหมอยก
อ้าวแล้วปล่อยให้เจ้าภาพยกโต๊ะไอ้พวกนี้นี่ เออ
หลุมค่ะหลุมอย่าไปทาง
พอเสร็จแล้วนะครับก็อนุโมทนาสาธุ แด่สาธุชนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี คุณหมอ แล้วก็ ครับ
เอาไปถวายเจ้าที่มาจุดธูป ขอมากิน
ครับ โอเคนะครับ ขอให้บุญกุศลใดๆที่ ผมและครอบครัวได้กระทำ ดลให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ได้บุญนี้ไปด้วยกันนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัย นะครับ จากพยันตรายเสนียดจันไรทั้งหลายทำมาค้าขึ้นนะครับเป็นที่รักของคนทั่วไป แล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่ดีชีวิตยืนยาว สาธุสาธุสาธุ